มาโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการน้องมะม่วงทีเราอยู่ในเกม Battle Hunger ครับ ตอนนี้ เรา เพิ่งเล่น EP แรกครับ ก็จะเล่นกัน 5 ด่าน เดี๋ยวติดตาม รับชมได้เลยกันนะครับ มาตอนนี้ เสร็จแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดเราอยู่กับสักทีเราจะต้องชดใช้ ขอบคุณสวรรค์ ที่เจ้าอยู่ที่นี่แล้วไปต่อยสิอ๋อ เราต้องดูไว้เราปราบศัตรู อย่า เข้าวิธีเล่นก่อนนะ เทสทดสอบ S S S ตอนนี้ ได้3คอมโบแล้ว โอเค อันนี้ให้อัปเกรดใช่ไหม อัปเกรดโอเค พวกมันยึดมือแล้วจัดการพวกมันทีละตัวดีกว่า ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่ แล้วกดตรงไหนอ่ะฮัลโหล อ๋ออยู่ตรงนี้ มีซอสแมน นี่ไง ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็มี พายุหมุน โอเคได้ตังค์แล้ว ได้แล้ว พอได้ skill ใหม่เพิ่ม เกมภารกิจ ปิดก่อน จะทา ก็จะอยู่หน้าประมาณนี้ burst damage is ตรงนี้ก็มี เฮ้ยน้ำมะพร้าว นี่ก็มี มีพวกออกด้วย อันนี้ จะ หวดไม่ยั้ง เฮ้ยก็มีอีก พายุหมุน ชนะแล้ว เดี๋ยวกี่ทีเนี่ย ตอนที่3ผมจะเล่นประมาณสัก5ด่านแล้วก็จบ EP 1นะครับ พายุหมุน จวงหลัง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  ตอนนี้ก็มี ย่า เฮ้ยเหรียญเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ซื้อแต้ม ตรงนี้ก็มี นี่ burst damage ยา ตรงนี้ก็มีอีก อย่าเฮ้ย เวลยังไม่ถึง มาต่อไปทีนึง ล็อกอิน มาจบตรงนี้ก่อน เฮ้ยมี mini boss สู้วัวกระทิง กอบลินไรเดอร์ เป็นแก๊ปหรือไงเนี่ย ติดตันไปดิ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พายุหมุน ติดตันหนึ่งที่ สองที่ คอมโบ คอมโบ4คอมโบ9คอมโบ10เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ย ติดตันไปหนึ่ง อีกเยอะอีกเยอะแข็งใจไว้แข็งใจไว้ มันเล่นระเบิด อย่า ตันอันหนึ่งพายุหมุน โอ้โหโอ้โหเล่นแรงแรงมาก ตอนนี้ เอ้ย เฮ้ยอีกเยอะอีกเยอะ โอ้ย มาข้ามก่อน โอ้ไปขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย 1.8มีออฟตัวสีเงินด้วย ไงโอ้ย ตรงนี้ แต่ยังไม่ดับเกตนะ เอ้ย อะไรมาเนี่ย นี่ป่าขวานใส่ นี่ มันมีตัวแข้งมา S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  ได้แล้ว ได้เหรียญเงิน เสร็จแล้ว อัปเกรดก่อนจะจบ EP นี้ นี่ อะไรเนี่ยเปิดกาชาได้เหรียญ ปึ๊บเพิ่ม เดี๋ยวเขาน่าจะทำเป็น quest แล้วกัน อ๋ออันนี้เสียตังค์โอเค อันนี้ฟรีเหรอ เปิด นี่ต้องอัพเพิ่ม ความสามารถ อัปเกรด อยากได้สาย berserk กันนะ แล้วก็ได้แค่นี้ ก็คงอัพอะไรได้ไม่มากหรอกมั้ง เอา skill เสริมแกร่งอัปเกรดเลย เพิ่ม damage นี่ได้แค่ระดับเดียวนะ ของประดับ เดี๋ยวอ๋ออันนี้เสื้อคลุมโอเค นวดแต่ หมวกแค่ได้เป็นเสื้อคลุมโอเคเข้าใจแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะ เอาไว้จบ EP นี้กันครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องผมแล้วก็จะทำแบบคอนเทนต์แบบลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนจะมา EP นี้เจอกันใหม่อีกนะครับขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนั่นด้วยติดตามช่อง Facebook TikTok รวมถึง Twitch แล้วก็ YouTube ที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี้ครับก็เอาไว้ติดตามข่าวของผมได้ <laughs> ข่าวเคลื่อนความเคลื่อนไหวที่ของผมได้ที่นี่นะครับก็อย่าลืมฝากรบกวนดัน ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับแบบนี้ต้องไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
Walk on through a red parade and refuse to make amends. Cuts deep through our ground and makes us forget all common sense. Don't speak as I try to believe.